ฉันไม่อยากจะเมาส์เลยนะแก อยู่ๆก็มีของแพงใช้ ไม่รู้ไปทำอะไรมา
เราลองถามกันดีป่ะ
ทำไปแค่เดือนเดียวก็ได้มา30 ล้าน
30 ล้าน
30 ล้าน จริงดิ
จริงดิ
จริงค่ะกอมพี่บิ๊ก
ธุรกิจใหม่ที่พี่เบนซ์เขาแนะนำอะเชื่อได้แค่ไหนอะคะ
โอ๊ย พวกฉันไม่โง่นะยะ นอกจากพี่จะมี mindset ที่ดีแล้วนะ พี่ยังมี vision ที่ก้าวไกล
สนใจมาเป็นส่วนหนึ่งของพวกเราด้วยไหมล่ะ จะได้รวยไปด้วยกันนี่ไง
สวยไหมโอเค นี่อ่ะ แกลองดู แกลองไปดูสิ กอม ดูนั่นมาละ
อืม
ฉันไม่อยากจะเมาส์เลยนะแก อยู่ๆก็มีของแพงใช้ ไม่รู้ไปทำอะไรมา
อืมนั่นดิอยู่ดีๆอ่ะก็ดูรวยขึ้นผิดหูผิดตาว่ะแก
อืม
แต่ฉันอ่ะแอบได้ยินคนในแผนกนางคุยกันนะเว้ย
ว่า
ว่านางอ่ะไปเล่นหุ้นเล่นแชร์อะไรมาสักอย่างเนี่ยแก
จริงเหรอแก แค่ไม่กี่เดือนเองนะ
เออก็ไม่รู้เหมือนกันนะแกแต่ได้ยินมาว่านางอ่ะยื่นใบลาออกแล้วด้วยนะ
อุ๊ย
แบบไม่ต้องทำงานอ่ะก็ไม่เดือดร้อนอ่ะมีตังค์ใช้อ่ะแก
อุ๊ย จริงเหรอเลิศเวอร์อะแก
แล้วก็เห็นว่าคนในแผนกนางเนี่ยก็เริ่มเข้ากลุ่มหุ้นกลุ่มแชร์อะไรไปกับนางแล้วด้วยนะ
อุ๊ย
รถสวยว่ะแก
แกนี่มันรู้เยอะจริงๆเลยอะ
ก็ได้ยินมาอีกทีอ่ะแก เราลองถามกันดีป่ะ
แล้วแกอยากรู้ไหมล่ะ
แล้วแกอยากรวยปะล่ะ
แหมก็ต้องอยากไหมล่ะ ใครอยากจะทำงานงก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 อยู่อย่างนี้ล่ะ ฮะ
งั้นถามเขาดีกว่าเนี่ยจะเข้ามาแล้วแก
ได้ เดี๋ยวพี่ถามเอง
เอาดิ
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้วแก
เอาดิ
สวัสดีจ้ะเบน
อ้าวสวัสดีค่ะพี่บิ๊กสวัสดีค่ะกอม
เบนไปทำอะไรมาหรอ เดี๋ยวนี้ดูดี ดูแพงจังเลยอ่ะ
อ๋อก็ไม่มีอะไรมากหรอกก็แค่ทำงานเสริมนิดหน่อยอ่ะ
แหมนี่ขนาดนิดหน่อยนะเนี่ยยังอู้ฟู่ขนาดนี้เลยอ่ะ
จริงแก
แหมพี่บิ๊กกอมก็แต่ถ้าสนใจอ่ะเบนแนะนำให้ได้นะ
อุ๊ย จริงเหรอจ๊ะ
จริงค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไว้คุยกันนะตอนเนี้ยเบนขอตัวไปทำงานก่อนพอดีว่าต้องรีบเคลียร์งาน
ได้จ้ะ พี่รอนะ
ไปแล้วนะบ๊ายบาย
พี่รอนะจ๊ะ
ได้ค่ะ
รอนะรีบมาล่ะ
ขับเบนซ์ด้วยอะแก
เนี่ยทำไปแค่เดือนเดียวก็ได้มา30 ล้าน
30 ล้าน
30 ล้าน
จริงดิ
จริงดิ
จริงค่ะกอมพี่บิ๊ก
หูย
ไหนมันต้องอะไรยังไงอีกเล่ามา
ต้องทำอย่างนี้นะแล้วก็อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้อ่ะนี่ทำอย่างนี้นะนี่โอเค
อ๋อ เออเออ
เห็นไหมคะไม่ยากอย่างที่คิดเลยใช่ไหมพี่บิ๊กกอม
ใช่ นี่ก็ทำแค่แป๊บเดียวเองนะ ก็รับรู้ได้ถึงความรวยแล้วอะกอม
จริงพี่บิ๊กนี่ถ้ารวยอ่ะเราจะไปซื้ออะไรกันดีนะ
อุ้ย
ซื้อบ้านซื้อรถ
ถ้าตั้งใจนะแป๊บเดียวอ่ะก็ได้คืนมาเยอะแล้วนี่เบนก็ว่าจะออกจากงานแล้วนะจะไปทำงานนี้เต็มตัวเลยคราวหน้าเราคงได้นัดเจอกันข้างนอกแล้วแหละ
ไม่ต้องห่วง ถ้าพี่กับกอมนะ ได้เงินเยอะเมื่อไหร่ เราก็จะตามเบนไปติดๆแหละ จริงไหมกอม
ใช่พี่บิ๊ก
อืมดีมากเลยค่ะที่ตั้งใจแบบนี้
อีกแป๊บเดียวอ่ะเราก็จะสบายแล้วอ่ะพี่บิ๊กไม่ต้องทำแล้วงานเนี่ยคนมันจะรวยอ่ะช่วยไม่ได้จริง
อุ๊ย
งั้นเดี๋ยวเบนขอตัวก่อนนะคะพอดีว่าต้องไปละถ้ามีอะไรก็โทรมาหาเบนได้เลยนะ
ได้แล้วค่ะ
ๆได้จ้าขอบคุณมากนะ
ขอบใจจ้ะ แก อุ๊ยอุ๊ย30 ล้าน
ไหนนี่มัน3,000
30 ล้านแกเขาบอกเราอยู่ไง เอาเงินไปทำอะไรดีอ่ะ พรุ่งนี้มันจะขึ้นมาอีกเท่าไหร่อ่ะแก
ซื้อรถก่อนเลยแก
อุ้ย
พี่บิ๊กพี่กอม ธุรกิจใหม่ที่พี่เบนซ์เขาแนะนำอะเชื่อได้แค่ไหนอะคะคุณนิ่มเห็นพี่สองคนจริงจังกันมากเลยอะ
แหม เชื่อได้สิปูนิ่ม แกดูอย่างเบนซ์สิ ทำแป๊บเดียวรวยเลย ตัวอย่างก็มีให้เห็นอยู่ตรงหน้า ไม่เชื่อได้ยังไงล่ะ
ใช่ใช้เงินลงทุนแค่นิดเดียวอ่ะก็ได้กลับมาตั้งหลายเท่าอ่ะปูนิ่มฉันจะรวยให้ดูก็คราวนี้แหละสนใจรวยด้วยกันไหมล่ะปูนิ่ม
แต่ปุนิ่มว่ามันแปลกๆอะค่ะเหมือนแชร์ลูกโซ่หรือธุรกิจลูกโซ่อะไรแบบนั้นอะ
โอ๊ย
โอ๊ย พวกฉันไม่โง่นะยะ รู้ว่าอะไรเป็นอะไรนะ
ใช่สนใจมาเป็นส่วนหนึ่งของพวกเราด้วยไหมล่ะจะได้รวยไปด้วยกันนี่ไง
โอ้ยไม่อะพี่หนูอะไม่มีเงินลงทุนขนาดนั้นหรอก
เนี่ยปูนิ่ม ปูนิ่มต้องรู้จักเปลี่ยน mindset นะจ๊ะ ไม่งั้นก็จะอยู่แบบเนี้ย อยู่แบบเดือนชนเดือน ไม่โอเคนะปูนิ่ม
แหมรู้จักใช้คำนะพี่บิ๊กเดี๋ยวนี้
ไม่ได้อ่ะ คนรวยก็ต้องพูดแบบนี้แหละ พี่นะ นอกจากจะมี mindset ที่ดีแล้ว พี่ยังมี vision ที่ก้าวไกล เข้าใจไหมกอม
จ้ะ
ปูนิ่ม
เอาเถอะค่ะตามใจพวกพี่เลยละกันปุนิ่มไม่ค้านละ
ดีมากจ้ะปูนิ่ม ถ้าพร้อมเมื่อไหร่ ก็มาบอกพี่ได้ตลอดเวลาเลยนะจ๊ะ
มาเรามาดูแผนกันต่อเหอะพี่บิ๊ก
ฉันจะไปขายที่มาลง
ก็ถ้าทุนเราเยอะมันก็น่าจะได้เยอะนะพี่
ได้พรุ่งนี้โทรขายที่เลย
บอกแม่เลยมีที่อยู่ที่ไหนอะ
ได้ 101เห็นเงินในบัญชีแล้วดีใจ กอมดูนี่สิ
อืม
เดือนที่แล้วลงไปหลักหมื่น เงินโอนเข้าบัญชีมาเป็นหลักแสน รอบนี้นะ พี่ว่าจะลงเป็นหลักแสน มันต้องเข้าบัญชีเป็นล้านล้านอะไรแก
โหจะรวยแล้วดิ พี่บิ๊กแต่2-3 วันเนี้ยกอมโทรหาเบนไม่ติดเลยอ่ะมันไม่รับโทรศัพท์กอมเลยว่ะ
อ้าว
จริงๆอ่ะยอดเงินมันต้องเข้าของเราแล้วนะ เนี่ยมันผัดเรามาหลายรอบแล้วอะพี่บิ๊ก
เออใช่ ครบกำหนดวันนี้แล้วด้วย เดี๋ยวพี่ลองโทรก่อน ไม่ได้ละ สักครู่
โทรเลยโทรเลย โทรยัง
โทโย ไม่รับสายเลยอะแก
ทำไมไม่รับป่ะโทรอีกดิลองโทรเป็นเบอร์ดิไม่ใช่ไลน์อ่ะพี่
ได้
เป็นไงบ้างพี่
ไม่รับเลยอะแก
เอาไงดีอะพี่บิ๊กลงทุนไปตั้งเยอะด้วยอะตั้ง30,000
แกน่ะแค่30,000ฉันน่ะเป็นแสน
โอ้ย
โอ๊ย แกฉันรู้ละแกโทรหาเยเปิ้ลสิแผนกเดียวกันกับเบนน่ะเผื่อรู้เรื่องมั่ง
เออแป๊บหนึ่งนะพี่
เร็วๆเลยเร็วๆ
โอ้ย
สัก ช้าจริงๆ
แป๊บหนึ่ง ยังไม่รับ
เออ
ฮัลโหลเปิ้ลแกติดต่อเบนได้ปะฮะ เนี่ยฉันจะต้องได้ตังค์รอบนี้แล้วอะมันยังไม่โอนให้ฉันเลยอะแก จริงปะเนี่ย
โอ้ยแก
ทั้งแผนกเลยเหรอ โอ้ยแกฉันลงทุนไปตั้ง30,000แกแค่นี้ก่อนพี่บิ๊กเปิ้ลมันบอกว่าทั้งแผนกมันน่ะยังไม่ได้เงินจากเบนเลยอะ
ฮะ ฉันจะเป็นลมไหนบอกว่าไม่กี่อาทิตย์เงินก็จะเข้าไง
ใจเย็นๆมียาดมไหม
จะเห็นรายได้อยู่แล้วไงแก
นั่นไง ทำยังไงอะ
โอ้ ฉันจะเป็นลม
อย่าพึ่งอย่าพึ่งกูนี่มียาดมไหม
แก โอ้ ช่วยฉันด้วย
อะดมก่อน ใจเย็นใจเย็น
นั่นไง หนูเตือนพวกพี่แล้วใช่ไหม สงสัยจะโดนเหมือนกัน อ่ะ ดูข่าว
โดนอะไรอ่ะ
อะไรอะแก
ข่าวอะไร
ข่าวอะไรแกไหนอ่านซิฉันมองไม่เห็น
ถูกพนักงานอัยการดำเนินคดี มีผู้เสียหายเชื่อถูกหลอกลวงจำนวน 9,000 กว่าคนพี่
อะไรเนี่ยแก ไม่จริงใช่ไหมเนี่ยแก
เงินกว่า 20,000 ล้านพี่
อ้าว
กูนิ่มแกไปเอาข่าวมาจากไหนเนี่ยมั่วปะเนี่ย
อ้าว
ยังอีก ยังจะไม่เชื่ออีก อ่ะ ดูรายชื่อข้างใน ดู
รายชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อเดียวกันไหมล่ะ ดูสิ
เฮ้ยนี่มันชื่อเบนซ์เลยอ่ะพี่ ชื่อเดียวโลโก้เดียวกันเลยอ่ะพี่บิ๊ก
จริงด้วยอะกอมเบนนะเบนทำไมทำกันได้เนี่ยโอ้
พี่บิ๊กอะ เตือนแล้วใช่ปะ เราจะทำไงดีอ่ะจะได้เงินคืนไหมเนี่ยก้อนสุดท้ายแล้วด้วยอ่ะ
โอ้ยหัวจะปวด นี่เรากำลังจะโดนหลอกเลยเนี่ย
โดนหลอกแล้วจ้ะ
เห็นหน้าแบบนี้ไม่น่าเชื่อเลยนะ
พวกพี่นี่แหละนะ เห็นเขารวยก็หลงตาม ไม่ยอมศึกษาข้อมูลที่ดีก่อนว่าจริงไม่จริง ไม่มีธุรกิจไหนอะนะที่ลงทุนนิดเดียวแล้วได้กำไรเยอะขนาดนั้นหรอก
โอ้ยก็ใครจะไปรู้ล่ะก็เห็นว่าทำได้ง่ายๆได้เงินตั้งมากมายใครๆก็อยากรวยกันทั้งนั้นแหละ
จริงความรวยหายวับไปกับตาเลยอ่ะ
เออฉันไม่น่าไปเมาส์กับแกเลยวันนั้นน่ะ
เอ้าไม่น่าไปทักมันเลยพี่บิ๊กอะ บอกแล้วใช่ปะ
เบนนะเบนอย่าให้ฉันเจอนะฉันจะจัดการซะให้เข็ด
คงเจอมันหรอก มันเอาเงินเราหนีไปไหนตอนไหนก็ไม่รู้ อ๋อ ถึงว่าทำไมมาทำงานแค่แป๊บเดียวแล้วก็ลาออก ที่แท้อะโกงเงินเขาไปทั่วนี่เอง
เป็นไงล่ะทีเนี้ย เงินก็ไม่ได้ แถมเสียเงินไปให้เขาอีก อดรวยทางลัดเลย
ไม่ต้องมาซ้ำเติมฉันเลยนะปู่นิ่ม
เออ ไม่ต้องมาซ้ำเติมได้ปะ
เออ
อุ๊ยแค่นี้ก็เจ็บพอแล้วนะ
ไม่ได้ซ้ำเติม ก็หาทางช่วยอยู่นี่ไง ไม่มีอะไรได้มาง่ายๆหรอกพี่บิ๊กพี่กอม เอางี้ หนูว่าอย่างแรกอะพวกพี่อะไปแจ้งความกันก่อนเถอะ นี่นะ เขาว่าทำเป็นขบวนการดูสิ อ่านข่าวดู เห็นจากข่าวอะคนก็โดนกันเยอะอยู่นะ
งั้นเรารีบไปแจ้งความตามที่น้องมันบอกเหอะพี่บิ๊ก
เออ ก็ดีนะ รีบไปแจ้งความเผื่อจะได้เงินคืน
ไปพี่บิ๊กเก็บของเลิกงานปิดคอม
ไปโอ้ยเงินแสนฉัน อุตส่าห์ทำงานเก็บเงินมาหลายปี ปูนิ่ม
ปูนิ่ม
ว่าแต่มีค่ารถให้พี่ยืมก่อนไหม
รีบไปกันเลยพวกพี่อะ
ไม่มีเหรอ
แสนสาหัสแทนแล้วมั้งไม่มีไปเลย
โอ้ยฝากเก็บของด้วยนะ
ไม่รู้ ไปเร็ว ชักช้า